ถ้าเอา SAM-R Model เป็นตัวตั้ง ถ้าเรามี helping hand หรือมีทีม support level นี้แล้วนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า สถาบันนั้นควรจะมองว่า เลเวลของการใช้ SAM-R Model อยู่ที่ตัว M ครับ เป็นตัวตั้งคือ modification นะครับ คือเป็นอย่างนี้ สถาบันการศึกษาใดที่มีทีม support ที่ถึงพร้อม สถาบันนั้นต้องก้าวข้าม SAM-R Level S หรือ Substitution ไปแล้วนะครับ เขาควรจะมี Level A ในทุกๆคน ทุกๆท่านจะต้องใช้ PowerPoint ได้ ทุกท่านจะต้องสร้าง Interactive PowerPoint ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และจะต้องมีอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแต่ละแผนกก้าวขึ้นไปเป็น Level M หรือ Modification ให้ได้ และนี่คือสิ่งที่เขาควรจะตั้งเป้าครับ